ปีหน้านี้ เป็นปีนาค พ่นบั้งไฟ พอหมอดูก็บอกงูพ่นพิษ <laughs> บอกงูพ่นพิษเนี่ย <laughs> ปีหน้านี้เป็นปีนาคพ่นบั้งไฟ ตักสมบัติเท่าไหร่ก็ไม่พร่อง <laughs> เหมือนท่านจะดินเศรษฐีมีภูเขาทอง ลูกจะร้องว้าวว้าวปีมะเส็งเฮงทั้งปี <laughs> ดาวอะไรเล็งอะไรก็ช่างมัน ไปได้สวย เพราะลูกปลูกดอกดาวรวยรวยด่วนจี คนมีบุญจะชุมนุมทำความดี สร้างบารมีกับกองพันเนื้อนาบุญ เรื่องรุนแรงหมอก็บอกหมอก็ทายนะจะมีเพียงแค่รวยแรง <laughs> แก้มจะแดงอ่องตองเพราะบุญหนุน ดาวทุกดวงบนฟ้าจะให้คุณ ไม่ว่าวุ่นสดชื่นกันทั้งปี นั่นแหละเขาบอกตัวอักษรนั่นตัวอักษรนี่นะเอามั่งเงินนะ ตัวอักษรฮอนกฮูกถึงกอไก่ ใครจะอยู่วงการใดก็สุขี ขอเพียงแต่ให้สร้างบุญกันทั้งปี ก็จะมีแต่เรื่องดีกันทุกคน เอาอีกไหม
เอาอีก
ไม่ว่าเกิดราศีใดดีทั้งนั้น ก็บอกราศีเมษราศีตุลไม่ค่อยดี ครูใหญ่เกิดราศีตุลดี หน่อยว่าราศีตุลได้ <laughs> ไม่ว่าเกิดราศีใดดีทั้งนั้น จะสุขสันต์ทุกวันคืนทุกแห่งหน ขอเพียงแค่หยุดใจได้กลางกายตน จะได้ยนสิ่งที่ดีตลอดไป เขาบอกปีนี้ของจะแพงมากเลยจ้ะ ของจะถูกหรือจะแพงก็ช่างเถอะ ก็เรามีเงินเยอะๆก็ซื้อได้ <laughs> รวยทั้งคนซื้อคนขายสบายใจ เศรษฐกิจปีใหม่รวยอัศจรรย์ ขอให้ลูกจงมีสุขสนุกสนาน ให้เบิกบานเหมือนหนุ่มสาวชาวสวรรค์ ให้แข็งแรงดังช้างเอราวัณ คิดสิ่งใดได้เร็วพลันกันทั้งปี ปีมะเส็งปีนี้ต้องไม่ประมาท จงอย่าพลาดบุญใหญ่ขมันขมี ให้สมกับเกิดมาสร้างบารมี สุขีปีใหม่นะลูกนะทุกคนเทิน
สุขสันต์วันปีใหม่ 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 สุขสันต์วันปีใหม่
สุขสันต์วันปีใหม่ ด้วยความใสที่สร้างไว้ในดวงใจ ขอมอบให้ทุกคนด้วยจริงใจ ตลอดปีตลอดไปจงสุขสันต์
เกิดมาสร้างบารมีจำได้ไหม ตั้งแต่วันปีใหม่สร้างทุกวัน ให้ดวงใจสดใสงามเชิดชัน จนถึงวันวันนั้นวันปรีดา
ปีใหม่นี้บุญบารมีช่วย ให้หล่อให้สวยรวยฉลาดสมปรารถนา มีสมบัติเต็มแผ่นดินจนท่วมฟ้า ไร้โรคาสุขสันต์กันทั้งปี
สุขสันต์วันปีใหม่ สมบัติใหญ่ไหลมาทุกนาที
ได้เห็นธรรมกายใจสุขี ปีใหม่นี้จงมั่งมีกันทุกคน
ได้เห็นธรรมกายใจสุขี ปีใหม่นี้จงมั่งมีกันทุกคน
ได้เห็นธรรมกายใจสุขี ปีใหม่นี้ จงมั่งมีกันทุกคน
สุขสันต์วันปีใหม่ สุขสันต์วันปีใหม่
สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ
สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ